แกวันนี้ฉันมาหาหมอฟันที่ประเทศนอร์เวย์ใช่ไหม แล้ว เรามาดูกันว่าเราจะหมดไปกี่ล้านกับการหาหมอฟันที่นอร์เวย์เนาะ เพราะตอนนี้ก็คือนัดหมอไว้ว่าเราจะมาทำความสะอาดช่องปากนะจ๊ะ กี้มันบอกว่าชั้น2ใช่ไหม กดลิฟต์ ลิฟต์คือเล็กมาก เข้าได้อย่างมากแค่สองคนเหรอ จะเล็กอะไรขนาดนั้นเด้อ มายังคะ เมื่อกี้กดยังอ่ะ หรือว่ามันอยู่ตรงนี้แล้ว มันต้องเปิดประตูจ้ะ ชั้น2ไม่ชัวร์ ตกใจ คือแบบมันเล็กอะ ลิฟต์จะเล็กอะไรขนาดนี้ เปิดประตูแล้ว แล้วก็ต้องเปิดประตูอีก สมิลทันเลกอยู่ตรงนี้ เขามียาสีฟันให้ด้วยเนาะ 2 วันที่แล้วที่มาก็คือเขาให้กรอก เหมือนกับว่าชื่อนามสกุลบัตรประชาชน แล้วก็เหมือนว่าเราแพ้อะไรบ้าง มีโรคประจำตัวอะไรบ้างเนาะ เผื่อเขา จะทำอะไรกับเรา เขาก็ต้องดูนะ เราได้ขอตัวมาห้องน้ำก่อนนะ แต่ว่าคือ ห้องน้ำเขามีแปรงสีฟันให้ด้วยจ้า วิว อันนี้คือฉันต้องแปรงก่อนหรือว่ายังไง หรือเขาแค่ตั้งแบบให้มันสวยสวยงาม อย่างน้อยฉันก็บ้วนปากสักนิดเนาะ เพราะเมื่อกี้กินแซนด์วิชมา เดี๋ยวหมอฟันจะ ตกกระจายไปมากกว่านี้ ได้เวลาเข้าห้องเชือดแล้วอะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ จุ๊บๆ แกฉันออกมาจากห้องเชือดแล้ว แต่ก็คือ เข้าไปใช่ไหม แล้วหมอก็ให้ยาชาไป3เข็ม สำหรับคนที่กลัวเข็ม มันน่ากลัวมากนะ เพราะเข็มมันยาว มันใหญ่เท่าเนี้ย แล้วประเด็นคือเขาแบบเขาสอดเข้าไปเลยอะ3เข็ม แล้วตอนนี้คือครึ่งหน้าฉันอะมันชาไปหมดแล้ว และดูได้จากที่ปากเลยนะ ไม่ได้ล้อเล่น ว่ามันชาเหมือนอันนี้เส้นประสาทไม่ทำงานอะ เดี๋ยวจะ เขย่อปากให้ดูเนาะ ทั้งสองข้างเลย เห็นไหม ข้างนี้ที่ไม่โดนยาชาน่ะ มันขึ้นแต่อันนี้อ่ะ คือมันไม่ขึ้นอ่ะ เหมือนเส้นประสาทไม่ทำงาน อือหือ ไปรู้สึกไปถึง เนี่ย ตรงจมูกตรงนี้แล้วก็ขอบตาตรงนี้ด้วยนะ เหมือนมันแบบ ยิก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 แล้วเหมือนมันไม่มีความรู้สึกอะ และเสียงแล้วทำไมมันกลายเป็นคนพูดไม่ชัดเลยเนาะ คนที่โดนยาชาหรือคนที่แบบไม่มีความรู้สึกครึ่งหน้ามันพูดไม่ชัดแบบนี้ มันเข้าใจแล้วแหละ คนที่เป็นแบบอัมพาตอะไรแบบเนี้ย แล้วประเด็นคือฟันตอนนี้ฉันสวยมากเลยนะ แต่ว่าหน้าฉันโอ้โห ถ้าจะพูดอะไรกับใครก็คือเหมือนคนปากบิดปากเบี้ยว <laughs> แล้วราคามาดูกัน อันนี้คือใบเสร็จนะจ๊ะ ราคาทั้งหมด จ่ายไป ตังตะดังตังตังตะดังตังตังตะดังตังตัง 5,300 บาท ก็คือ 1,700 โครน 700 กว่าโครน ก็เท่ากับ 5,300 บาท ค่าทำความสะอาด ฟันนะจ๊ะ เราจะมาดูกัน ค่ายาชา 3 เข็มใช่ไหม เข็มแรก 480 เข็ม 2 240 เข็ม 3 240 เท่าไหร่อ่ะ 2 4 6 2 4 ไม่ใช่ 4 6 8 ค่ายาชา 900 กว่าโครน ก็เกือบ 3,000 บาท ส่วนค่าทำความสะอาดก็คือ 1,500 แพงเวอร์ แพงเวอร์ อยากรู้จังเลยว่าที่เมืองไทยมันราคาเท่าไหร่ ที่นอร์เวย์คือแบบ ราคา น่ากลัวมากอะ <coughs> และฉันต้อง หน้าชาแบบนี้ไปนานแค่ไหนเนี่ย ฉันต้องหน้าเบี้ยวแบบนี้ไปนานแค่ไหน เดี๋ยวเราจะไปดูกันเสียงเริ่มแหวแล้วตอนเนี้ย <coughs> ฉันเพิ่งรู้ว่าปากฉันนุ่มมาก ก็โดนยาชานี่แหละ เพราะปกติเวลาเราแตะปากใช่ไหม มันจะมีความรู้สึกทั้งตรงมือแล้วก็ตรงปาก แต่พอฉันแตะตรงที่มันไม่มีความรู้สึกอ่ะ มันรู้สึกแค่ มือเราอ่ะ แบบอุ้ยปากฉันนุ่มมาก แม่ใครมาจูบฉันปากนุ่มนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้คงไม่อยากมีใครจูบแล้วดูปากขยเยอะแบบเนี้ย มาดูแบบ ถ้าฉันจะให้มันเท่ากันใช่ไหมมันต้องดึงมันขึ้นนะดิ อ๋อ เดี๋ยวมาทาลิปกันก่อนเนาะ หน้าซีดมากจ้ะตอนนี้ขอทาลิปแป๊บนึงเนาะ เฮ้ย ตรงนี้คือมีความรู้สึกใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ ไปตรงนี้คือไม่รู้สึกอะไรเลย คือถ้าไม่มีกระจกหรือไม่ได้ดูกล้องเนี่ย ฉันจะไม่รู้เลยว่าฉันทาตรงไหนบ้าง รู้สึก เฮ้ย ไม่รู้สึกต้องดูกระจก ต้องดูกล้อง อ้าว โดนฟันชิบหาย ชิบหาย อ้าว ดูดิ โดนฟัน นี่ไง ไม่มีความรู้สึก ไม่รู้ว่ามันโดนไปแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ โอ้โห อ่ะ <laughs> ทาลิปเสร็จก็ต้องเม้มปากใช่ไหม <laughs> เม้มปากไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ทำไมมันเบี้ยวแบบนี้วะ รถมาว่ะ หาย เดี๋ยวได้เป็นอัมพาตจริงหรอก อือหือลำบากลำบนมาก ยาชาจ้ายาชา ครั้งที่สองแล้วเนาะโดน เพราะว่าครั้งแรก หุย มันโดน มันรู้สึกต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 ึกแถวหูด้วยอ่ะ <coughs> ชิบหายแล้วหมอเถื่อน <laughs> ไม่ใช่ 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 ไม่ได้ ไม่ได้ พูดไม่ได้ ไม่ได้ ห้ามพูด ห้ามพูด ไป ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกระทืบไลค์ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จุบุ จุบุ <laughs> จุบุก็ทุเรศมากอะ จุบุ จุบุ <laughs> ลาไปก่อนค่ะทุกคน